เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ศรีสะเกษ
อืมอ๋อจากเหนือแล้วก็มาอีสาน
เป็น อ่าใช่ครับเขาก็รอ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 มาเขาบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วว่าโรงแรมเนี่ยไม่อยู่แล้วค่ำไหนนอนนั่นก็หานอนตามศาลาตามปั๊มที่สามารถแบบกางเต็นท์ได้อย่างเงี้ยฮะ ทีเนี้ย มีอยู่วันหนึ่งระหว่างที่ขับขับมาคิดอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็คิดว่าเออ ดีเนาะขับมาตั้งเป็นเดือนๆแล้วรถ ไม่เคยยางรั่วไม่เคยยางแตกไม่เคยมีอะไรเกเรเลยเขาก็คิดเออชมนึกในใจว่าเออเลือกเลือกรถดีเว้ยเลือกยางเลือกอะไรเหมาะสม
อืม
สักพักหนึ่งพี่ป๋องไม่ถึงประมาณสักขับไปไม่ถึง สี่ร้อยห้าร้อยเมตรก็เริ่มรู้สึกว่า ยางหลังมันเริ่มแกว่งๆพอแกว่งๆแล้วเนี่ยตอนนั้นเขาคิดว่าอืมคงไม่เป็นอะไรหรอกนะถนนมันคงไม่เรียบด้วยความที่ถนนเนี่ยถนนตามชนบทตามอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมก็ขรุขระหน่อย
อ่าใช่ก็คิดอย่างนั้นทีนี้พอขับขับไปได้สักพักเนี่ยเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามันไม่ใช่แล้ว เขาก็เลยจอดดูปรากฏว่าพอจอดดูเนี่ยยางมันแบนไปเลยครับ
อืม
อ่าพอยางแบนปุ๊บ ตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่ง จะทุ่มหนึ่งแหละประมาณนี้แหละ ก็คิดว่าถ้ายางแบนอย่างเงี้ยจะขับไปต่อยังไงวะคือด้วยความที่ตัวเองเนี่ยใช้ชีวิตสบายมาตลอดการเปลี่ยนยางสูบลมเขาบอกเขาทำไม่เป็นเลยเขาไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ก็ต้องหาร้านปะยางเปลี่ยนยาง เขาก็เลยคิดว่าอืมจะถามชาวบ้านคนขับรถผ่านไปผ่านมามันก็ไม่มีชนบทนะฮะพอเวลาเย็นเวลาเขาก็เข้าบ้านใครบ้านมันละ
อืมอืม
เขาเลยตัดสินใจอ่ะเอาวะขับไปตายเอาดาบหน้าเพราะว่าที่เขาตั้ง จี พี เอส ขับมาเนี่ยอีกประมาณสักสิบกิโลกว่าในข้างหน้าจะมีปั๊มที่ใกล้ที่สุดแต่เขาคิดว่าถ้าเกิดขับบดไปเนี่ยมันมันไม่น่าจะดี
อืม
ก็ขับไประหว่างที่ขับขับไปคิดอะไรไปเนี่ยเขาก็เห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนมันมีแบบเป็นร้านเป็นเพิงๆที่มีไฟเปิดอยู่มีแสงไฟส่องมาเขาก็คิดว่าเออเอาเว้ยรอดตายแล้วยังไงไปจอดร้านขายขนมร้านขายของชำอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็ปรากฏว่าพอขับมาใกล้ๆเนี่ยมันเป็นร้านพวกปะยางจริงๆครับ
ครับ
อ่ะปะยางเปลี่ยนยางเขาก็เลยเอารถไปทำอ่ะ พอเปลี่ยนยางเสร็จเนี่ย เขาก็ดูเวลาก็จากเมื่อกี้ทุ่มหนึ่งตอนนี้พอเปลี่ยนยางเสร็จอะไรเสร็จก็ สองทุ่ม
อืม
สองทุ่มเขาก็คิดว่าถ้าขับ ไปต่อไปปั๊มน้ำมันเนี่ยแล้วตาม จี พี เอส บอกเนี่ยก็คือไม่รู้ว่ามันจะเชื่อได้ไหมสมัยสิบยี่สิบปีก่อนนะฮะ
อืม
อ่าเขาก็คิดว่า เอ๊ะถ้าอย่างนั้นนะเอาแบบเดิมดีกว่า ค่ำไหนนอนนั่นแต่ขอแบบ เป็นศาลาก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิด เขาก็ระหว่างที่ขับขับไปเนี่ย ไม่รู้นึกยังไงพี่ป๋องเขาก็หันไปมองทางฝั่งซ้ายหันไปมองทางฝั่งซ้ายเขาก็เห็นเป็นป้ายเล็กๆเขียนว่าเป็นเหมือนแบบเป็นชื่อวัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่หนึ่ง เขาก็เห็นแล้วเออเอาวะ ถ้าศาลาไม่มีเนี่ยขอเลี้ยวเข้าไปนอนที่วัดขอหลวงพ่อนอนสักคืนนึงก็คงไม่เป็นไร
อืมอืม
เขาก็ขี่เข้าไป เขาบอกว่าตลอดทางที่ขี่เข้าไปเนี่ย รอบข้างเนี่ยมันมันมืด